โอ้อันนี้เป็นเขาสรอยเขาสรอยเขาสรอยอันนี้ก่อโลกเาสรอยหอเออเขาสรอยหอนี่แหละเบยงจัดมากหลายน่ะปลาเทอบ,บ์ริโดว์เขาสรอยบอริโดเขาสอรอ,สอยได้ดีน่ะมาวพุนพ่นน่ะพุ่นน่ะมาการไท้เบิร์ดโนมิเตสเซ่บาเถโอ้ใส่ใส่อันนั้นน้ำมาใส่อันพักนำก้ำเนาะโอเขา<อ>ใส,พสพ่พักเขาใส่พักพักกะปิ แซบแซๆแคุณนีลาตัวดีประเทศเขาบอกคิดลดคิดลด thank you อะาให้เบิ้งน้าให้เบิ้งในแซบบอกโอ้ผิดดานี้แซบแซบแซโอ้สุดยอดเนาะหนึงอยู่นี่นี่โอ้เฮ็ดหน้าเฮ้ยหนึ่งใเฮ็ดนผัดซีอิ๊วเจ้าอันนี้ ดูเจ้านั่นนะนะโอเคเพอร์เฟกต์นะเพอร์เฟกบอสโอเคจุดจุดดีเพอร์เฟกต์อั getting better good เพอร์เฟกต์พัดสีอิวเพอร์เกต์พัดขี้เม้าให้เพื่อนเอาไปเฟกต์พัดขี้เม้าให้เพื่อนฮันอันนี้ของแท้เนนะพี่น้องเด้อพุ่นโอ้อันนี้คือมันห้าวข้อสร้อยนี่เนาะพุ่นออกมาแล้ววางลงไปพุ่นเสาหลีดตัวนี้จังเพอรเข้อสร้อยฮั่นโอ้ฮั่นฟุตบดๆอยู่เลย เอาลงไปนี่วิธีก็สร้อยเลยก,กินก็สร้อยให้เบิ้งแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันข้าวน้ำกันเดูนี่สร้อยหอ่อเนี่อันนี้แป้งมานะโอ้อน้ำมันใส่ก่อนอ๋อน้ำมันใส่อีกนึงคนคนคน โอ้บดใส่หัวมีหัวอใส่หัวอ่ะโอ้ใส่หัวไปลว่าเห็ดรันซุกรึ่งหนึ่งแล้วมาทอกใส่ซองจองแกงแกงแกงขุนเก่งเน้าโอ้ขุนขุนเรียบร้อยเดี๋ยวก็มันฟดมากเขาออกมามันสุกมากนะไอ้เบิ่งทางนี้ตัดมาแล้วพี่น้องตัดมาแล้วข้าวซอยสดๆตัดมานี่ละเสียเห็ดข้าวซอยกินแล้วบระเี้เนาะสิได้กินข้าวซอยนหมกันเด้อพี่น้องเด้อ สอยสซ็ต <Ooh> ัออนอยู่พี่นออ่อนอยู่หน้าก็สอยกันตวดีเห็ดนี่หน้าก็สอยตวดีเห็ดนี่ฮะมองพหัวปเด็ถามเออบนมามีแต่คนสบายนี่หน้าก็สอยโอ้หน้าก็สอยแซ่บๆนี่เาสอยอะ ไอ้มามะไอ้มาไปไปเที่ยวฮามูอีกก็่ได้กินยังไงกินยังไงคือสาวกินทุดยางเนาะอันนี้ลูกลูกไผ่ก๊กเป็นเขาคันนั่นพี่น้องเด้อไอ้บัวเด้อบอทแหล่เราููนั่นนะเนี้ยข้นตบต้องแค้มแล้วเลยนะฮะขั้าต nah ้มแล้วแล้วน uh, ี่มาหอมมันอีแล้วแล้วนี่ฮะต้องแค้มแล้วล้เด้อแล้วแล้วนี่เนี้ยคือสาว ปัดตักเด็ดโอ้มาแล้วเด้อเขาซอยมาแล้วซอ,อยมาแล้วพี่นอ้องนี่อนุญาตเด้อกินข้าวสอยน้ำกันพี่นอ้องปลาพี่โทขาซอยแล้วๆน้ำกอกอีกดิปลาโทสิ่งให้เบิงรงนลูซแอบพันนด้แล้วคอยปิ้นกล่องมาอ,อนุญาตเด้อกัดเก็มบุกันเด้อ แซ่บแซบแซบืมซอยน้ำปองมุกงซิงด้วยืมอืมแซ่บแต่เอ้ยแซ่บนำกันพุ่ันไนอซอยซดญูพุ่เป็นแผ่นเป็นแผ่นยูบพี่เนอะใบมันแซ่บเนื้อไรเนาะซดๆนะ để bà sai đi đây sai mục kích phụ nữ sao bỏ sao kích nha ba thơ kỳ đọc mục kích cầm nhìn này lấy mục kích nha mục kích nha mục kích nha ร้าับซ่บนกำกัน,กนดีๆมีแหงด้พี่น้องด้วยปฏิกิริาไม่ได้เช์ให้ได้เขาสแซ่บหเรบไปดืมหมึกิงเยอะอเมริกา